คุณเจ
ว้าว
อะไรของมึง นี่แน่ อีกระเทยใจร้านล่ามโซ่
เอาอะไร
อุ้ยเอา แล้วแต่ชีวิตคนละแบบ เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ Warkyrie จะมาเล่น skin อารี skin Risen Legend นะคะ เป็น skin ที่ถูกที่สุดในแพ็คบรรดาอารีเนาะอ่ะ มาดูแม่ ดู อุ้ยยืนบล็อกโคลีเวอร์นี่ปลูกต้นไม้กันไหมคะอุ้ยถ้าเต้นตลกมากอีโตแหล ล้านสุดๆนี่ มาเต้นด้วยกันไหมคะอีพกบ้านนอก โดนไปเท่าไหร่ครับขออนุญาตถามอาริสามารถรับชมช่อง Warkyrie YouTube ได้นะคะคำตอบมีให้หมดเลยรวยและหยิ่งเอา
ดังแล้วหญิงเหรอ
หญิงไหม
หนูขอโทษด้วยไม่ค่อยมีเวลาตอบทำงานน่ะ
อืม
เป็นดาราเขาก็ไม่นั่งตอบแบบนี้แล้วค่ะ
สูให้กูรีวิวก่อนไม่ได้หรอ มีลิงก์ไหมครับขี้เกียจพิมพ์อ้ายมึงจะอะไรกับกู มึงเป็นอะไรหึมึงมั่นเหรอหึนี่เหรอ มึงมั่นเหรอมึงมั่นเหรอ ว้าย มึงมั่นเหรอฮะมึงมั่นเหรอฮะมึงมั่นเหรอฮะ มึงมั่นเหรอฮะเอามันไหมแม่เอามันไหมเอามันไหม ว้ายอีดอกงำงำงำนี่งำงำเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ลงช่องด้วยนะ อย่าลืมมาดูกันนะ <laughs> โอ๊ย อย่าให้กูรีวิวก่อน อะไรของมึงคะ นี่อ่ะ หนูเล่นไม่เก่งนะพี่ ว้าย อุ๊ยอุบาทมากชามไม่โดนอุบาทมากเลิกเล่นเถอะอาลีอีดอก ถ้าชามไม่โดนแปลว่าเขาสคริปต์หรือเปล่า โอ้กูชามไม่โดนจริงอีดอก ว้าย มึงเขาอยากมาลุมกูแหละเขาชอบกูคุณเจใจเย็นคุณเจ คลิปหนูคุณเจ โอ้ my god ฉันเพิ่งมาถึง อย่าอยู่กับกู เป็นอะไรเนี่ยฮะ อีบ้า ให้กูรีวิวแบบสวยๆไม่ได้หรอวุ่นวายมากวันนี้วุ่นวายทางจิตใจเวอร์อุ้ยหายไปไหนไม่รู้นะตอแหล อีตอแหลนั่นไปไหนไม่รู้
ขอรณรงค์ให้เลิกตอแหลนะคะ อีเหี้ยเย็ดแม่ควยทองอีดอกทองชิงเยส
อย่ามั่นอย่ามั่น กัดมันกัดมันงำงำ งำงำนี่อุ้ยขอบคุณค่ะ ว้ายสมน้ำหน้า หายไปไหนไม่รู้เด้อสูหายไปไหนไม่รู้
Thrive in spite of turmoil.
ไม่คือ งง ฉันบอกหายแล้วนะแม่กูโดนด่าอีกแล้วมั้งอย่าด่ากูเลยเด้อ อะไรของมึงฮะ มึงอะไรคะ มึงอะไรคะ ว้ายกูกลับก็ได้ค่ะแม่พี่ถ้าพี่จะแรงขนาดไหนกูก็กลับก็ได้ค่ะนี่กูก็วาบโชว์เลยมาแล้วจ้ามาช่วยแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวมึงอย่ามั่นอุ๊ยคุณเจ๊ ว้ายได้อ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ว้าย ทำไมลูกสาวกูมั่นจังทำไมลูกสาวกูมั่นจังอีใครซ่ามึงมั่นเกินนะแม่ซับเคลียร์คีปอยู่หนูมั่นเกินน่ะว้ายกูกำลังไป นี่ เอากอบติกูอีกอีสลืออีห่านี่ โดนมึงโดน อีไซรัสอีควายอีกระเทยมึงก๊อปอันติกูอีกระเทยมึงต้องเจอกูเนี่ยมึงจะอะไรของมึง นี่กูก็ตอบเป็นพิธีค่ะก็ตอบเป็นพิธีค่ะอีกระเทยเคน วายใจเย็นลูก โห
สวัสดีค่ะอีธัญญา อีได้เฮีย
อุ้ย
ไม่รวมความรักกันไม่ได้
อุ้ย อุ้ย ว้ายโอ้โหอีกระเทยชามก็ไม่โดนเลิกเล่นเถอะอีอาลีเลิกเล่นอาลีเถอะ ว้าย เนี่ย มึงอย่ามารู้ดีได้ปะ อย่าสิอีสัตว์ <laughs> มึงเอลเอสกันเกินน่ะอุ้ยกูกลับบ้านแล้ว อุ้ย เอาอีนี้ก่อน เป็นไงล่ะ วะ ก็ถามแกล้งๆให้มึงงง ว้าย ชามแล้วหัวใจคนล้าน กูยิงนายทำไม พวกมึงมั่นอะไรคะมึงมั่นอะไร อย่ามั่นนะอย่ามั่นนะ โอ้ยให้ฉันอยู่เลนเถอะคุณพี่ ผมกลางกูรู้แล้วกูรู้กูไม่ได้โง่อีกระเทย เลิศเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวฉันจะไปล่างเนี่ยเจ๊ใจเย็นๆ เดี๋ยวไปล่างกันดีกว่าทุกคน น่ะอีลิเลียลงล่างแล้วกูไปไหนไปบนเนาะอ่ะกูไปบนก็ได้อ่ะแต่อีลิเลียเลิศนะเดินรอบแมปเวอร์โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หัวใจหลงรักนี่หัวใจหลงรักอุ๊ยเอา เจอกูอีควาย นี่นะคะ โอ๊ย ไปลงแรงไปอีใครสะมึงไปลงแรงไป คือคลิปกูก็จะไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไม่ให้เลยมั้ง อุ๊ย เลิศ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  อุ๊ยกูชามโง่มาก อุ๊ย อุ๊ยมันโดนจับ มันโดนจับแล้วยังไงอะ พี่ไม่มีอันเตี่ยน้อง อุ๊ยอะไรอะ โอ๊ย ลูกอีสั่งอีดอกกูจะเล่นแบบชิลไม่ได้เลยกูต้องแบบจริงจังแบบแรงเวอร์กูแบบ เจจะเอายังไงกับหนูอุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอ้าวก็มันติดกูไปเฉยๆหรออึ๊บ เอาอีลิเลียลูกกูเทเลไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาใหม่อุ๊ย ไปไหนมึงอะ ไปไหนมึงอะ ไปไหนคะมึงอะไปไหนหืม ไปไหนคะอุ๊ย แมวผี ว้า
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้น
มาละค่ะไม่คือทุกคนอีไซรันน่าเกลียดไปป้า skill เมื่อกี้คือแบบมันยกและยาโอกก็อันนั้นกูเลยจบหยุมหัวกูเลย คือหยุมหัวกูเวอร์เอาดีๆ เจ๊ลูกกูลูกกู
Oh my god! What is that?
อีดอกอย่ามั่นนี่ สอนเพื่อนทันนะคะพอดีว่าตัวแม่ค่ะ เปิดเลยเหรอแม่ โอเคเปิดก็เปิด ไปล่ามโซ่มาแล้ว กำลังไปช่วย อุ้ย ว้าย ก็แล้วแต่มึงเหอะค่ะ อุ้ย แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ อุ้ยอุ้ยหยุด อ๋องงเวอร์เมื่อกี้คือแบบขายขำ โอ้ยยาโอนะยาโอ พายุทำเฮียอะไรก็ไม่รู้อีดอกแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ มาละค่ะมาละค่ะ มาละค่ะ ต้องไปช่วยนะเนี่ย ตายสองค่ะอย่ามั่น แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบอะรู้จักปะ อุ้ยก็เรื่องของมึง แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวรู้จักปะเพลงเนี้ยรู้จักปะจักปะเนาะว้าว แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ <laughs> อย่ามาล้มก็ อ้าว อุ๊ยอุ๊ยแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
พี่งงมากเลยอะเล่นเกมกับคนโง่เบื่อจังเลย
อุ๊ยกูทำอะไรอ่ะ <laughs> อีไดอ่ะ ทุเรศเกินหน่อยอ่ะไม่พุ่งละไม่เล่นพุ่งพุ่งเพิ่งละอีดอก กินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวจะกินขนมหวาน คุณเจ๊
ว้าว
อะไรของมึงนี่แน่ อีกระเทยใจร้านล่ามโซ่ อุ้ยเอา แล้วแต่ชีวิตคนละแบบ ว้าวสามโง่มาก พี่หมาป้าแทะมัน จริงแทะมันหนูเลย แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบรู้จักปะ อุ๊ยอีกระเทยนี่อีกระเทยนี่ มานี่แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบว้าย จีจีค่ะ